สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube maimai เย่หัวข้อของเราวันนี้เนี่ยถือว่ามีคำถามเข้ามาหลายคำถามเลยนะคะ นั่นก็คือวิธีการทำหัวตารางนะคะ ให้ขึ้นในทุกๆหน้า ยากไหมเพื่อนๆคิดว่ามันยากไหมตอนแรกใหม่ก็คิดว่ายากนะคะ แต่ที่จริงแล้วมันง่ายนิดเดียวเองค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย ไปดูกันเลย
เอาละค่ะเพื่อนๆเราจะมาดูวิธีการนะคะ ที่จะให้หัวข้อตรงนี้นะคะ ไปขึ้นในทุกๆหน้านั่นเองค่ะ ทุกๆหน้านะคะ คือเนี่ยใหม่อยากให้หน้าเนี้ยมันขึ้นหัวข้อแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เราจะทำยังไง เราจะมานั่งพิมพ์ใหม่เหรอ มันก็จะลำบากเกินไปนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราคลุมดำทั้งหมดนะคะ ตรงที่เป็นหัวข้อนะคะ แล้วก็ไปที่ Layout นั่นเองค่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะว่า repeat header row ให้เพื่อนๆกดตรงนี้เลยค่ะ แต่ขึ้นแล้วแค่นี้เองค่ะทุกคน แค่นี้นะคะ ไม่ว่าจะพิมพ์ตารางโผล่ไปที่หน้าไหนนะคะ เขาก็จะขึ้นมาตลอดทุกหน้า เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่า ลองดูนะคะ นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้ว เป็นไงบ้างคะ ง่ายมากแค่ไม่กี่คลิกเองนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายอะสิแค่คลิกไม่กี่คลิกเองนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกัน เพื่อนๆคนไหนมีคำถามอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวใหม่จะมาตอบแน่นอนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย